โอเคครับ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NUNI อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะ ผมก็จะมาทำการรีวิวตู้ skin ปืนแล้วก็ตู้ Evo Inductor นะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ กดเข้ามานะฮะ นี่เลยครับผม เป็นชุดกระต่ายนะ ก็เป็น Evo ซีซั่นที่ 27 มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ได้กลับมาเปิดขายนะครับผม ผมก็มีอยู่ 452 เพชรนะฮะสำหรับวันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ผมก็จะมาทำการเปิดกันเลยครับผม 5 ครั้งครับ เพื่อหาพิมพ์เขียวนะ แค่อันเดียวก็พอนะครับผม จัดไปครับ 5 ครั้ง 270 เพชร มาครับผม โห มาไหมล่ะ มาไหมล่ะ ปัง ตาลาสังหาร มาไหม ขอสักอัน ขอสักอัน โอ้โห ไม่มาครับผม ก็กดตกลงครับผม เราได้หินแปลงร่างมา 1 อันนะ ถือว่าพลาดนะครับผม และเพชรเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เราก็จนๆนะครับผม แล้วเราก็จะมาทำการสุ่ม Weapon Royale นะฮะ เป็นนี่เลยครับผม skin AWM นะ อัตราการยิงบวก2ครับ เจาะเกราะบวก1ครับ ความเร็ว reload -1นะฮะสำหรับปืนนี้ ผมก็มีบัตรอยู่ 11 ใบนะ ทำการสุ่มฟรีไปเลยครับ 10 ครั้งแรก จัดมา คือของม่วง เฮ้ย ได้แบบ 24 ชั่วโมงมา 1 วันนะครับผม อ้าว ได้มา 2 วันนะฮะ กดตกลงครับ ตอนนี้ผมก็รับกล่องฟรีมาหมดแล้วนะครับ ก็ได้หมุนฟรีอีก 3 ใบนะฮะ กดไปเลยครับผม โอ้โห กดมาไม่ได้ครับผม ครั้งสุดท้าย จัดมา เป็นสกาชมพูนะ ก็กดตกลงไปครับ และสำหรับ skin AW นะครับ ผมไม่ได้รีวิวนะฮะ ผมก็จะมีคลิปนะครับที่ลงไปเล่นแล้วก็มาให้เพื่อนๆดูว่าคนคนนี้เขาโปรหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาอึดเหลือเกินนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยฮะ โปรหรือเปล่า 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 เกิดอะไรขึ้น เออหือ เลือดมันมีเท่าไหร่วันนี้